สวัสดีสมาชิกครับชวนชมรถสวยทรงหรูน่าใช้ 1 คัน สภาพพร้อมใช้มากๆสำหรับคันนี้เป็นมือเดียว ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำครับ สวยหรู VIP กว้างขวางนั่งสบาย Toyota Camry นะครับ มือเดียวปี 2015 เป็นโฉม Minor Change สภาพโดยรวมสวยมากๆนะครับ ภายในหรูภายนอกงาม กว้างขวางนั่งสบาย อึดถึกทนใช้ง่ายดูแลสบาย ชมได้เลยครับ สวยจริงๆ ภายในได้เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าพนักพิงปรับไฟฟ้าซ้ายและขวา ติดจอ Android มาเรียบร้อย พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ รถสวยๆสภาพแบบนี้จะถูกใจสมาชิกหรือเปล่า พิจารณาดูได้ รถพร้อมๆแบบนี้นะครับ มีม่านหลังไฟฟ้า มีม่านข้าง แล้วก็มีแอร์หลังนะครับ มีม่านข้างแบบดึงนะครับ ทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะครับ ภายในสวยสภาพสมบูรณ์ มือเดียวนะครับ คันนี้ไมล์ประมาณ 230,000 กิโลเมตร ดูแลดี ใครสนใจอยากได้ใช้งานนะครับ 389,000 บาท รถปี 2015 เป็นโฉม Minor Change สีสันสวยงาม เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ ช่วงล่างนี่ให้ไปเลยครับ 10 เต็ม 10 สภาพดีมากๆ เป็น push start นะครับ มีจอ Android นะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน สวยๆ สภาพดีนำมาฝากให้กับสมาชิกที่กำลังหารุ่นนี้ชอบสไตล์นี้นะครับ Toyota ทนทานใช้ง่ายสำหรับรุ่นนี้ได้เครื่องตัวใหม่แล้วนะครับ เป็นโฉม Minor Change รถสวยๆนะครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับมินบุรี มีบริการจัดส่งทั่วไทยครับ มีบริการจัดส่งทั่วไทย เครดิตดีก็ออกรถได้นะครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ต่างจังหวัดก็ไปได้นะครับ รถสวยๆสภาพแบบนี้ถูกใจเน้นชมทดลองขับได้เลยครับ เบื้องต้นลองคัดสวยเช็คสวยมาฝากนะครับ คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้ บริการจัดส่งทั่วไทย รถสวยๆนำมาฝากให้กับสมาชิกที่กำลังหาใช้งาน ชอบก็มาชมมาเช็คได้นะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ คันนี้ล้อแม็กขอบ 16 ยางสภาพพร้อมใช้นะครับ ใครที่หาใช้งานนะครับ นี่ครับไมล์แท้นะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำไมล์แท้ประมาณ 228,000 กิโลเมตรนะครับ ได้ตกแต่งลายไม้ภายในพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เป็น push start รถสวยๆเบาะคู่หน้าก็ปรับไฟฟ้า มี cruise control นี่นะครับ พนักพิงเบาะก็เป็นปรับไฟฟ้านะครับ แอร์เป็นระบบออโต้เย็นซ้ายเย็นขวา หน้าหลังเลือกได้ครับ มีม่านข้าง มีม่านหลังไฟฟ้า รถสวยๆ ฝากไว้ด้วยนะครับ ใครกำลังหาใช้งานมาชมได้มาเช็คได้ รถดีๆนำมาฝากให้กับสมาชิกนะครับ สวยหรูตามคอนเซปต์ของ Toyota อยู่แล้วครับสำหรับ Camry เป็นรถ VIP รถระดับผู้บริหารนะครับ ใครสนใจก็ชมดูได้นะครับ ขับหรูดูดีกว้างขวางนั่งสบาย ขับไกลก็สบายตัวแน่นอนนะครับ ชมได้เลยครับคันนี้สภาพสวยๆ ฝากให้กับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานล้อแม็กขอบ 16 ยางดอกเต็มใช้ได้เลยนะครับ มาเลยครับ บริการจัดส่งทั่วไทย รับประกันการโอนทั่วไทยนะครับ สภาพนี้ไม่เคยติดแก๊ส รถสวยเดิมสภาพดีมากๆ ฝากไว้ด้วยนะครับ Toyota Camry โฉม Minor Change ปี 2015 2.0 ออโต้นะครับ น้ำมันล้วนไม่เคยติดแก๊ส